สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้เปลี่ยนแสงสีเปลี่ยนบรรยากาศนิดหน่อยเพื่อจะให้สาวๆได้อารมณ์และบิวอารมณ์ไปกับเรื่องราวที่ผมจะนำมาบอกเล่ากันนะฮะ คนอีโก้สูงก่อนอื่นเลยสาวๆต้องทำความรู้จักก่อนว่าไอพฤติกรรมนิสัยของคนอีโก้สูงเนี่ยเป็นยังไงอีโก้มันคือความมั่นใจในตัวเองนะฮะ มันคือ self confidence คือความมั่นใจในตัวเอง แต่ถ้าบางคนมั่นใจในตัวเองมากเกินไป อย่างที่เวลาเราเรียกว่าพวกมั่นหน้ามั่นโหนกเนี่ยนะฮะ มันจะกลายเป็นอีโก้สูง แล้วพออีโก้สูงเนี่ยคนลักษณะเนี่ยจะไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของใคร จะยึดถือความคิดเห็นของตัวเองเป็นหลัก สิ่งที่เขาคิดคือเรื่องถูกต้อง สิ่งที่เขาทำคือเรื่องถูกต้อง เขาเก่ง เขามีความรู้ เขาฉลาด เขารู้มากกว่าคนอื่น เขาเหนือกว่าคนอื่น ดังนั้นพฤติกรรมของคนอีโก้สูงส่วนใหญ่จึงมักจะมีลักษณะความเป็นผู้นำสูง ชอบเป็นผู้นำ ชอบบงการ ชอบครอบงำ บางคนชอบบังคับจิตใจคนอื่นด้วย ทีเนี้ยสาวๆและหนุ่มๆมักมาถามผมเสมอเลย ช่วงนี้เจอแทบทุกวันเลย คำถามที่ว่าถ้าเราไปตกหลุมรักคนอีโก้สูง เราจะมีวิธีการเปลี่ยนเขาได้ไหมคะ ถ้าเรารักคนอีโก้สูง เราจะปรับตัวยังไงดีคะ จะเปลี่ยนเขาให้เข้ากับเราได้ยังไงดีคะ ผมจะบอกไว้เลยนะฮะ อันแรกเลยก่อนอื่นเลย ทุกคนต้องทำความเข้าใจว่าเราไปเปลี่ยนนิสัยหรือสันดานคนอื่นไม่ได้ ถ้าเรารักเขาเนี่ยโดยเฉพาะคนอีโก้สูงหรือพวกมั่นหน้ามั่นโหนก self สูงเนี่ยนะฮะ เราต้องถามใจตัวเราเองเลยว่าเราไหวไหมกับการที่จะต้องเป็นฝ่ายตามและให้เขาเป็นผู้นำหรือกับการที่จะต้องยอมเขาในหลาย ๆ เรื่องหรือทุก ๆ เรื่องในชีวิต มันไม่มีทางเลยที่คนอีโก้สูงจะมายอมคุณหรือจะมาตามเดินตามคุณ ส่วนใหญ่ถ้าคุณรักและเลือกที่จะคบกับคนแบบนี้ คุณจะต้องเป็นฝ่ายยอมเขาเสมอ วิธีการเอาชนะใจคนอีโก้สูง จะทำให้คนอีโก้สูงมารักคุณได้ จะทำให้เขาหลงเขาติดคุณได้คือยอม ก่อนที่จะไปฟังเรื่องต่อๆไปเนี่ยถามใจตัวเองก่อนเลยว่ายอมเขาได้ไหม ยอมเขาได้ทุกเรื่องไหม ถ้ายอมไม่ได้ก็อย่าเลือกคนอีโก้สูงมาเป็นแฟน เพราะไม่นั้นตีกันตาย แต่ถ้าคุณสามารถยอมได้ เพราะคุณรักเขายอมเขาแล้วคุณมีความสุข เดินตามเขาแล้วเห็นเขาฉลาด เห็นเขาเก่ง เห็นเขาโชว์พาว แล้วคุณรู้สึกปลาบปลื้ม รู้สึกภูมิใจ ให้เขาได้เป็นผู้นำ แล้วคุณก็เดินตามเป็นช้างเท้าหลัง ด็อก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 น่ารักน่ารักทำตัวเรียบร้อยเชื่องเชื่องว่าง่าย อันนี้ค่อยเลือกที่จะเป็นแฟนกับคนอีโก้สูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเลย ทีนี้มาดูข้อห้าม ถ้าเราตัดสินใจแล้วว่ายังไงเราก็จะรักคนคนนี้ ยังไงเราก็สามารถยอมคนคนนี้ได้ ข้อห้ามคือห้ามทะเลาะนะครับ เวลาเขาพูดอะไรหรือเขาเสนออะไรมาคุณก็รับฟังเอออตาม อาจจะขัดได้บ้างแต่ขัดในแนวที่ว่าเป็นแนวอ้อนขอให้เขาทำหรือเป็นแนวอ้อนจากการชมเขาก่อนแล้วขอให้เขาทำตามมา เพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยคุณยอมเขา แต่คุณก็อาจจะมี request ขอร้องน่ารักน่าสงสารนิดนึงให้เขาทำตามอะไรเงี้ยเขาจะยอมทำตามคุณ แต่ถ้าคุณไปใช้อารมณ์ด้วยกันเขาอีโก้สูงมาคุณอีโก้สูงกลับเถียงกันฉันถูก เธอไม่ถูกเธอผิดฉันถูกทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอยู่กันไม่ได้นะฮะตีกันตายทะเลาะกันทุกวันนะครับ ดังนั้นการที่จะคบคนอีโก้สูงเป็นแฟน คุณต้องยอมได้ คุณต้องเป็นน้ำเย็นได้ คุณต้องเลือกที่บางทีอาจจะเก็บความคิดหรือความรู้ของตัวเองเอาไว้ แล้วปล่อยให้เขาได้แสดงขอบเขตของเขาอย่างเต็มที่ นะฮะผมบอกเลยว่ามันยากนะครับยิ่งถ้าผู้หญิงก็อีโก้สูงผู้ชายก็อีโก้สูงมาอยู่ด้วยกันตีกันตายไม่มีวันรักกันได้อย่างราบรื่นอันนี้นะครับผมดึงมาจากคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า On Advance นะครับใน On Advance เนี่ยผมจะแบ่งผู้ชายออกเป็นทั้งหมดเจ็ดประเภทด้วยกันหลักๆนะฮะมีอีโก้สูงนะฮะมีพวก bad boy เจ้าชู้มีพวกผู้ชายเรียบร้อยมีพวกหัวโบราณแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายที่สาวๆจะได้พบเจอในการใช้ชีวิตคู่หรือในชีวิตรักของคุณในชีวิตประจำวันนะฮะถ้าคุณอยากจะเป็นฝ่ายที่อยู่ผู้ชายคุณอยากจะสามารถเอาชนะใจผู้ชายหรือมีพฤติกรรมอะไรก็ตามที่จะทำให้ผู้ชายติดพันคุณหลงรักคุณหลงไหลคุณเนี่ยแล้วคุณยังคิดว่าตัวเองเนี่ยเสน่ห์ไม่พอความรู้ไม่พอนะฮะผมอยากให้สาวๆมาเรียนกับผมในคอร์สที่ชื่อว่า On Advance คอร์สนี้ผมจะสอนเลยว่ารับมือผู้ชายเจ็ดชนิดเจ็ดลักษณะนิสัยทำยังไงเจอคนอีโก้สูงคุณต้องอ้อนเขายังไงหรือคุณมีวิธีการเอาน้ำเย็นไปดับไฟในตัวเขาได้ยังไงทำให้เขาติดพันคุณหลงไหลคุณมากกว่าเดิมนะครับสนใจอยากเรียนกับผมเป็นนักเรียนของผมรับรองว่าออกมาเป็นสาวเซ็กซี่มีเสน่ห์และฉลาดนะครับให้ทักมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็บอกว่าโค้ชคะหนูอยากเรียน On Advance ค่ะหนูอยากเป็นคนมีเสน่ห์อยากเป็นผู้หญิงมีเสน่ห์เหมือนที่โค้ชสอนเดี๋ยวผมจะจัดให้ชุดใหญ่เต็มๆนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยคอร์ส On Advance เนี่ยถ้าคุณเอาไปจับคู่กับ Best Advance ไปจับคู่กับ Fin Therapy หรือไปจับคู่กับ Best สายฝอนะฮะจะได้ส่วนลดพิเศษทันทีเลยจากราคาปกติผมลดให้เยอะมากทีเดียวถ้าคุณเอาอ้อนไปจับคู่กับคอร์สอื่นๆนะครับใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้ On Advance ของผมรีบมาเรียนเยอะๆเพราะตอนนี้มีคนเรียนหลายร้อยคนจะพันคนละแต่ละคนก็รีวิวมาว่าโอ้โหแฟนรักมากกว่าเดิมแฟนหลงมากกว่าเดิมบางคนบอกว่าไปทำงานจากที่เจ้านายลูกน้องไม่กล้าคุยด้วยไม่กล้าเข้าหาตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนในบริษัทรักกันทั้งออฟฟิศเรียกหาเรียกอยากเจอแบบชมมาทั้งวันนะฮะสนใจก็อย่าลืมทักมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้แล้วถ้าใครอยากเข้าไปอยู่ในกลุ่มลับที่ชื่อว่ากลุ่ม Secret Room Plus นะครับเป็นกลุ่มที่รับเฉพาะสมาชิกสาวๆผู้หญิงล้วนนะฮะตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปจนถึง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เลยก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ได้เป็นกลุ่มที่ผู้หญิงจะเข้ามาสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในเรื่องเพศสัมพันธ์เรื่องดราม่าเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่จะได้พูดคุยกันสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ